สวัสดีค่ะนะคะ บิ๊กบับ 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 บิ๊กบับ
แม่ ข้างหลังบิ๊กบับด้วย
ว้าย มันก็หันหลังหักแล้วเนาะ
แม่ ทำไมบิ๊กบับเกิดมาเป็นสีนี้อ่ะ เดี๋ยวมันก็
มา เอา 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 บิ๊กบับมันเป็นควายงาม
ตั้งแต่เปหักแล้วเหรอแม่
บับ อย่าไปกินน้ำแฟบ บิ๊กบับครับ มานี่ จ้า จ้า รูปหล่อจ้า <laughs> รูปหล่อ คันแข้ว ว่าแล้วมันละคันแข้ว ควาย 2 เดือนอิหยังคือใหญ่แท้ ควาย 2 เดือนอิหยังคือใหญ่แท้ บักบับ บักบับ บักบับของแม่ บักบับของแม่ คันแข้วว่าแล้วกัดแข้วกัดคาง คันแข้วว่าแล้วก็กัดแข้วกัดคาง ปาดยุง โอ้ ยุงกัดนะบิ๊กบับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ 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 ไม่ได้สอนหลายวันแล้ว ลืมแล้ว ลืมแล้ว บิ๊กบับมันหน้าตามัน หน้ามันเทนนะพี่น้อง เป็นควายหน้าเทน บ่แม่นควายหน้าแบบหน้าโบราณ พู้น ไปเตะตะกร้อกับพี่คุณไป
รออีก
ไปเตะตะกร้อกับพี่เจ้าคุณ เขาเริ่มยาวแล้วนะจ๊ะ <laughs> เขาเริ่มยาวแล้วนะจ๊ะ
แมงดูดเลือดตีได้ไหม แมงดูดเลือดตีได้ไหมน่ะ
เออ ตีเลย มันกำลังจะกัดแล้ว ไปอาบน้ำ ไป เปิดแล้วน้ำนะ
ไป มีคนชูหางขึ้นแล้วแม่
ชูหางแล้วทำไม
ให้มันสิ
ไปอาบน้ำ
โอเค
ให้มันเสร็จก่อนเพื่อนเลย ไม่ต้องให้นั่งรอ
เล่นกับปั๊บด้วยนิดนึง
จะกินน้ำ ถึงไหม ถึงนะ อีนี่ไม่ถึงน้ำ
แม่ครับ
แม่บัวทองมันบ่ฮอดน้ำ กูหลูดอยู่ แม่กับลูก คันเขียว คันเขียว คันเขียวบักบับ <laughs> สีบ่คือหมู่ ตัวนั้นคืออะไรอ่ะ
มันย้านหมู่เขาบ่กินนำหมู่
อ๋อ ตัวนี้คือกลัว <laughs> แม่นแม่ที่แม่สิเอาไว้น่ะบ่ หรือว่าอีกตัวนั้น
ตัวนี้ครับ
อ๋อ บับ สิไปใส่บับ บิ๊กบับมันคือบ่กิน
เลาะดูดนมผู้อื่น
บ่ นี่นะคะ มาอันควายหลังอ่าง ควายหลังอ่าง ดมปานว่าแม่นหมา ว้า เลีย <laughs> มาดันเฮ็ดหยัง ค่ะ กำลังสั่งน้ำเชื้อมานะคะ ก็จะมีสายพันธุ์แคระด้วยนะคะ สั่งน้ำเชื้อมาผสมนะคะ ต้องรอดูอาการควายก่อน แล้วก็จะเลี้ยงไปจนกว่ามันจะมีอาการนะ เป็นสัดแล้วค่อยผสมนะคะ แล้วก็ค่อยเอากลับไป พอผสมติดแล้วก็ค่อยเอากลับไปนะคะ สามสี่ตัวนี้นะ นี่นะ แต่แม่บัวทองกับบิ๊กบับก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม แล้วก็จะมีอีตัวแคระตัวนี้นะคะ ตัวแคระตัวนี้ ที่จะอยู่กับเรา ตัวนี้ อันนี้ควาย 2 ปีนะจ๊ะ ตัวเล็กมาก
แต่อ้วนนะเนาะครับเนี่ย
อ้วนนะ แต่มันเป็นควายแคระไง ควายแคระนะ
เนี่ยครับ กระดูกเริ่มเหี่ยแล้ว
ตอนมาผอม อีใบหยกก็ผอมเนาะ เริ่มอ้วนแล้ว ค่ะ ตัวนี้ประมาณเมตร 20 นะ แต่แก่แล้วนะตัวนี้นะ แล้วดูจากเขานะคะ ดูจากเขาของเขา สองแม่นี้ เอามาใหม่ อันนั้นคือสายลม สายลมก็สูงจะสูสีกันแล้ว แต่อีบัวทองเต็มเลย ไม่มีแหว่งเลยนะคะ ไอ้ใบหยกนี่มันก็ ไอ้นี่มันผอมมาอยู่เนาะ โครงเห็นไหมซี่โครงมันโผล่ กำลังจะอ้วนแล้วนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ